สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องฮู้แต่มาหอดไอ้บ้านวังหันนี่พี่น้องวังบุดลนี่ล่ะ มาหอดกะ
So exciting.
ซื้อของพี่น้องไปซื้อของเนาะไปซื้อของ <laughs> หลอกขาบก่อน เจสสิก้ากะเฮากะจะมาโรงเรียนมาหันนี่
Hello.
Let's go, Dusty.
วันนี้กะสิมารีวิวอาหารล่ะพี่น้องมารีวิวอาหารว่าได้อิหยังมาแหน่เนาะ เจสสิก้า can you help me?
Where?
อันนั้นอันนี้เลยเนาะอันเริ่มเลย <laughs> เริ่มเลยพี่น้อง
We've already won.
Can I have these today?
Yeah.
Yay.
โอเค มาเริ่มกันเลยเนาะเจสสิก้า can you help me? I put water.
Oh no, yeah.
These spring rolls.
I can get it.
แม่เห็นน้ำจิ้มมันอยู่
Do you think I'm gonna get there before you, or do you think you're gonna get there before me?
แม่ไม่ได้ซื้อ เอาแว่นนะลูกมันใส่ไม่ใส่ไมโครเวฟนะมันไม่คันจี
Okay.
เออเออ <laughs> เคยบอกว่าหัวใจแล้วพี่น้อง
What's this?
โอ้ยเจแมนเบิ่งเด้อมื้อนี้ซื้อของเบิดหลายปานใดเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟัง
Bethany rice cake.
มื้อนี้ซื้อของเบิดอัน
Ooh. Cool.
87ปอนด์เนาะพี่น้องเนาะ87ปอนด์ก็คูณเอาเด้อพี่น้อง40 40บาทบ่ซุมื้อนี้
I'm having mama
Yeah, that wrapping gun thing.
for dinner.
What you have to have? You want to have that one or that one?
I don't know, whatever.
เออมาพี่น้องมาเบิ่ง
Which one do you think?
อันไหนก็เลือกเอาโลด อันดับแรกอะบักส้ม โอพี่น้องบักส้มโอซื้อมาสองหน่วยพอหน่อยเจสสิก้าแล้วมักแต่ว่ามันแสบแล้วว่ะบักส้มโอเนาะอยู่นี่ก็มีบักส้มโอเด้อพี่
Let me have a look at that one.
น้อง
I forgot what this one tastes like.
อันนี้เขาเอิ้น ว่า pomelo pomelo นี่บักส้มโอเด้อพี่น้องมาเทื่อนี่กะเจสสิก้า why you not like that one? ทำไมไม่ชอบอันนี้ล่ะลูก
They're okay, but they're not that good. Because Daddy keeps buying them, so they're getting boring.
Daddy wanna win <laughs> singing แหมตัวนี้นะอันถ้าสมมติว่าเปิดออกมาพ่อมีห้องเพลงนี่สิได้เงิน1,000ปอนด์พี่น้องพ่อน้องเจสสิก้าก็ซื้อเอาซื้อเอามันสิได้เงิน1,000ปอนด์บ่อนนะ อันนี้ก็อันของหวานน่ะล่ะพี่น้องคล้ายๆข้าวเปียกบ้านเฮานะมันก็สิรสชาติคือกันเด้แต่ว่าอยู่นี่เขาใส่ครีมเนาะแต่ว่าบ้านเฮาใส่บักพร้าวนะพี่น้องเขาว่าก็รสชาติใกล้เคียงกันนะของหวานเนาะข้าวเปียก โอ้
What's it? Ooh.
เอาไปใส่ตู้เย็นนะลูก อันนี้ไปใส่ตู้เย็นเลย
Oh, that looks so nice.
เออ later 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 เอาไปใส่ตู้เย็นก่อน
This one.
แล้วก็อันชีพนั่นแหละพี่น้องกินอันนี้ง่ายๆดีเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เขาสิกินข้าวเพราะว่าเขาหุงข้าวไว้แล้วเนาะบางเที่ยง แล้วก็ขนมพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นวีออสบ่เจ๊กะเขาเรียกอะไรวีออสหรือเปล่าเนี่ย
Can you pass me it?
อันนี้แม่พี่น้อง
I don't want mine. I just want.
Made in France พุ่นเด้เฮ็ดมาจากฝรั่งเศสพุ่นได้ไปกินของนอกเลยนี่เจ๊กะอย่าไปขึ้นอย่างนั้นไหนมองไม่เห็นหน้า อันนี้เขาเรียกอะไร
It says it's a cream pastry or something.
I don't know why I'm doing this.
Pastry เนาะพี่น้องเนาะขนม ขนมมันแหละเอาไปกินกับชากาแฟเนี่ยก็ว่ากันไป
Don't know.
อันนี้เป็นมัฟฟินช็อกโกแลตมัฟฟินเนาะอันนี้ ช็อกโกแลตมัฟฟินกับขนมเค้กเนาะ จักบาทตัวนี้ ข่อยลงราคา
Oh, I forgot that I need it for Flyboard.
มันพี่น้องข่อยลงราคามันว่าจะเอาไปใส่ตู้เย็นเลยเรามันจะได้เสร็จๆไป
Can I pick them back?
ต่อมากับหอมพี่น้องหอม
I need some bullets back.
หอม
Oh no!
หอมหัวแดงเบิ่งหอมหัวแดงเลยพี่น้องหอมหัวแดงนี่ไอหอมหัวแดงแบบนี้มันสิหอมเด้เวลาเฮาเอามาเฮ็ดทอดไข่อีหยังจังซี่นะมันสิแซ่บหอมคือกันกับ
Yeah,
หอมแดงหน่อยบ้านเฮานะพี่น้องแต่ว่าหอมอันนี้มันเป็นหอมใหญ่เนาะแซ่บคือกัน
Why are they in for so long?
นี่พี่น้องมันก็สิเป็นจังซี่นี่เห็นบ่
Like 18 minutes.
Wait, I don't think I'm gonna be able to do it all.
ไม่ลองหรอกเปิดที่เอาเว้นไว้ แล้วก็ยัดใส่ เอาเว้นใหญ่นี่เอาเว้นนั้นน่ะ
Mommy. Oh, I'm trying to peel it off, but then it just
ก็ได้
I'm gonna
เอามีดจิ้ม
breaks.
wait
เลย
for the
แล้วก็ขนมพี่น้องขนมช็อกโกแลต
Mommy, I just tried to pull it off and then the whole thing.
เอามาจิ้มจิ้มเลยลูก
<laughs>
Don't
Wait.
Where do you wanna go? Do you wanna just go to the stronghold?
เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาม่ามันจะร้อนน้ำมันร้อนแล้วลูกเร็วๆเข้า เอาไปขนไปห่วยฟาดดากเอาเทพิเศษนี่เอาพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นขนม ขนมอีอะไรนี่ขนมอีก ขนม ขนมนี่ส่วนมากพ่อสิกินเลยพี่น้อง พ่อสิแย่งลูกกิน อันนี้ก็เป็นชีสเนาะชีสที่เขาขูดแล้วเนาะอันแล้วก็ถุงพี่น้องถุงเอามาใส่ของใส่ตู้เย็นนะนะเวลามันหลงมันเหลืออีหยังจังสินะ
Easy to find good weapons.
บัดนี้ก็เป็นไอ้บักแตงพี่น้องบักแตงของอยู่ร้านที่เขาไปซื้อนี่ มันจะแพงกว่าอีกร้านหนึ่งนั่นหลายเติบเนาะประมาณคันแม่นข่อยเทียบเนาะพี่น้องเนาะคันสมมติว่าซื้อของเต็มฟิกัดน่ะก็สิประมาณ60กว่าปอนด์เนาะอีกร้านหนึ่งออดีเนาะแต่ว่ามื้อนี้ไปมาริสันราคาก็สิอยู่80ปอนด์90ปอนด์ประมาณนี้เนาะพี่น้องคันซื้อของเต็มที่เนาะก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะราคามันสิต่างกันประมาณ20ปอนด์นะพี่น้องนี่ก็เป็นบักแตง บักแตงบักแตงอันนี้ก็มาตำได้พี่น้องบักแตงอันนี้ ประมาณนั้นก็บักอันอีหยังเขาเอิ้นว่าขิงพี่น้องขิง ขิงอันนี้เขาซื้อมาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเขาซื้อมาหลายๆมันเฮ็ดบ่ทันล่ะมันเน่าพี่น้องข้อยก็ซื้อมาซ้ำนี่ล่ะเฮ็ดเทื่อเดียวเนาะจักสิได้เฮ็ดยามใดของเด้พี่น้องต่อมาก็อัน coriander เขาเอิ้นว่า coriander เห็นบ่ก็คือผักชีนั่นล่ะพี่น้องผักชีฝรั่งบ่ผักชีฝรั่งนั่นล่ะอันนี้ก็กล้วยพี่น้อง banana กล้วย ต่อมาก็เป็นบรอกโคลีมื้อนี้ข้อยก็สิเว้าไวๆแหน่เด้อพี่น้องมันค่ำแล้วนะบ่ทันได้กับข้าวให้พ่อน้องเจสสิก้าก็เป็นขนมขนเข้าไปลูกแล้วก็เป็นบักนัด pineapple แล้วก็เป็นน้ำ
Well, they look nice.
ส้มอันนี้น้ำอันนี้สิผสมน้ำกินนะนะมันบ่หวานแห้งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นน้ำอีหยังอันนี้
Did you get
เบอร์อะไรอ่านว่าอะไรกะ อะไรเนี่ยเบอร์รี่บ่
Barley.
บาลี
Mm.
กินอีกแล้วอุ้ยฝ่าเอาไปเก็บลูกเอ้ยแล้วก็อันน้ำยาล้างจานพี่น้องน้ำยาล้างจานนี่ซื้อมาสอง
Just have some help, but no one cares.
ขวดละปอนด์พี่น้องเขาซื้อขวดเดียวนี่129 129ปอนด์29พี่เนาะคันซื้อสองขวดนี่ขวดละปอนด์นะ
It's a waste of time.
ก็เลยซื้อมาสองขวด
I just need it.
ต่อมาก็เป็นน้ำบักพร้าวอันนี้เป็นน้ำบักพร้าวเลยได้พี่น้องที่เขาพาออกมาจากหน่วยบักพร้าวเลย อันนี้นะรสชาติคือกันเลย ต่อมาก็เป็นบักพริกหวานเนาะข่อยก็เฮ็ดคลิปย่างตลาดอยู่เด้อย่างซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ ต่อมาก็เป็นขนมพี่น้องขนม
Just use the
ขนมมันนี่กะไอ้น้ำยาซักผ้าตัวนี้4ปอนด์เนาะพี่น้องเขาลดราคาเหลือ4ปอนด์ต่อมากะเป็น cling foil cling film cling foil ตัวนี้พี่น้องเอามาอัน wrap นั่นโน่นนี่ต่อมาก็เป็น cling film อันนี้เป็นฟิล์มใสเนาะเอามาห่อข้าวต้มข้าวต้มก็ได้ ต่อมาก็เป็นซุปพี่น้องซุปซื้อมาอยู่สี่กระป๋องเนาะซุปนี่แล้วก็
They're really nice.
รสนี่มันก็ไหนเบิ้นั่นล่ะกินแล้วก็อ้วน แล้วก็รสนี่
I don't like honestly better breakfast.
สี่กระป๋องพี่น้องบัดนี้ก็เป็นโยเกิร์ตแม่ที่มากินโยเกิร์ต
Go, go.
อันนั่งอันนั้นก็มากิน
The lime now.
<laughs> บัดนี้ก็เป็นไอยังอันมาม่าเป็น noodle เออบัดนี้ก็เป็นไอ
Oh damn, I can't
นาเทล่าเนาะนาเทล่านี่ก็ใส่ท่านมปงนมปังภาษาละพี่น้องต่อมาก็เป็นไข่ egg เนาะ free range ก็คือเขาปล่อยธรรมศาสตร์ free range นี่ปล่อยธรรมชาติไข่ธรรมชาติเนาะต่อมาก็เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำพี่น้องน้ำยาห่างอีกอันหนึ่งหายไปใส่
Oh, you
น้ำยาล้างห้องน้ำอีกอันหนึ่งเสียไปใส่มันมีสองอันบ่แม่นบ่เจสสิก้าเอา noodle ใส่ได้แล้วลูก อันนี้ก็เป็นไอ้น้ำยาล้างห้องน้ำแล้วคันเขียนว่า bleach นี่พี่น้องมันสะอาดดีเนาะเอาเทราดไว้ชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงถิบไว้แล้วก็จังมาเบิ่งมันพี่น้องอุ้ยใสสะอาดสดใสเลย อันกระดาษทิชชู่หายไปไหนอัน หนึ่ง
I forgot what these taste like.
Spicy อันนี้ก็kitchen roll เนาะใส่ในครัวนะพี่น้อง
That's helpful.
ประเทือนนี่ก็คอยว่ามันสิมี โอ้พี่
I got one legendary.
อันแล้วก็กระดาษทิชชู่อีกม้วนหนึ่งอยู่พี่พี่น้องกระดาษทิชชู่อีกม้วนหนึ่งแต่ ว่าคอย
I'll have this one today and I'll have this one next time.
โอเคค่อยว่าเขาซื้ออันนี้มาสองอันอยู่แต่ว่าข่อยหาบ่เจอพี่น้องสงสัยมันตกอยู่ในรถบ่จักต่อมาก็เป็นเนื้อหมูได้บัดนี้พี่น้อง
Mmm.
อันนี้เนื้อไอกระดูกหมูเนาะตัวนี้กระดูกหมูนี่โลละ4ปอนด์พี่น้อง อันนี้2ปอนด์19พี่ก็เกือบครึ่งโลนะครึ่งโลนี่อันครึ่งโลเจสการีบไปเก็บหน่อยลูก
We need a Better place to hide those.
ต่อมาก็เป็นไอ้กระดูกหมูคือกันพี่น้องกระดูกซี่โครงหมูเนาะ
We already see that.
ประเทือนนี่ก็เป็นไก่ไก่นี่2ปอนด์40พี่น้องโลละเท่าใดโลละ8ปอนด์พี่น้องไก่นี่แพงได้อยู่นี่นะ
100.
ไก่นี่แพงบัดนี้ก็แฮม แฮมนี่2ปอนด์50หรือ3ปอนด์50นี่ล่ะบ่แน่ใจจำบ่ได้ต่อมาก็เป็นไอเป็นเนื้อพี่น้อง เป็นเนื้อไอเนื้องัวน่ะนะเนื้องัว5ปอนด์7 5ปอนด์7 p กะโลละ7ปอนด์คูณเอาแล้วพี่น้องโลหนึ่ง7ปอนด์ก็คูณ40เข้าไปก็เป็นเงินบ้านเฮาเนาะบัดนี้อันนี้เขาลดราคาพี่น้องหนังหมูเขาลดราคาหนังหมูเขาลดราคาอัน
Minus.
14 p เนาะจักบาทพุ่นนี่14 p 50 p ก็20บาท
Oh, I can't use suppressed
10บาทบ่10บาทซะไป อันนี้ก็สันในโลละ6ปอนด์พี่น้อง ตัวนี้2ปอนด์14 p เขาซื้อมาบักหลายอันหนึงเด้ไอ้หนัง หมูมัน
Mommy, did you put the noodles in the pot?
Yes ใส่เอาใส่เลยลูกเขาซื้อมาหลายเติบอยู่พี่น้องมื้อนั้นนั่นพอดีไอ้มีน้องมาหาเรากินหนังหมูอ่อนทอดกรอบจนว่าฟันเจ็บฟันเบิดอโลดพี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่าแล้วก็เป็นจังซี่แล้วเนาะเอามันคือน้ำอิหยังไหลออกมานี่น้ำเนื้อเลือดเนื้อ
No, I was gonna shotgun.
อันนี้ก็เป็นเนื้อสับพี่น้องเนื้อบดเนาะเนื้อบด อันนี้ปอนด์75 p เนาะพี่น้องเนาะนั่นละก็ได้มาซ้ำนี่ละของมื้อนี้เนาะโอ้ต่อมาก็เป็น
Oh my god,
น้ำส้มพี่น้องน้ำส้ม
the RPG.
น้ำส้มนี่ละพี่น้องบัดนี้ก็ค่อยก็ไปร้านไทยมากก็ได้ของนิดๆหน่อยๆมากอะเป็นมาม่าแล้วก็ขนมเส้นเนาะเขาจะไม่เบิ่งขอยกินขนมเส้นยี่ห้อนี้ก็เอา noodle ใส่
I got 99 on him.
ข่อยกินไอ้ข้าวปุ้นยี่ห้อนี้พี่น้องแซ่บดีเขาว่าเขามักยี่ห้อนี้แต่ว่าขัดเส้นใหญ่มันใหญ่โพดพี่น้องข่อยต้องกินเส้นน้อยมันเส้นน้อยมันสิขนาดนี้นี่พี่น้องเส้นน้อยมันขนาดนี้พอดีมื้อนั้นเส้นน้อยมันเบิดข่อยก็เลยได้เอาเส้นใหญ่มาสองถุงก็ยังกินบ่ทันเบิดดอกพี่น้องเนาะ
What about?
มื้อนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆข่อยสิถ่ายสู่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ